นางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการร่วมแถลงข่าวเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สถานศึกษาปลอดภัยเด็กได้รับวัคซีนทั่วหน้า โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจากการหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยเบื้องต้นมีแนวทางในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ได้แก่ 1 แผนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็มแก่กลุ่มผู้มีอายุ 12 ปีจนถึง 17 ปี 11 เดือน 29 วัน ณ วันที่ฉีดโดยอนุโลมให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุเกิน 17 ปี 11 เดือน 29 วันด้วยซึ่งจะครอบคลุมนักเรียนนักศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส หรือเทียบเท่ารวมถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีอายุ 12 ปีโดยในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะเริ่มฉีดให้แก่นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มจำนวน 29 จังหวัดก่อนแต่ตั้งเป้าให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 อย่างครบถ้วน 2. แผนการดำเนินการโครงการโรงเรียน Sandbox Safety Zone in School ซึ่งเป็นมาตรการสำหรับโรงเรียนประจำเช่นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนเอกชนที่มีความพร้อมโดยกระทรวงศึกษาธิการจะประสานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการลงพื้นที่ตรวจโรงเรียนที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวให้เป็นไปตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ และ 3. ผ่านการประเมินความพร้อมโดยแจ้งความประสงค์ผ่านต้นสังกัดมีการหารือร่วมกับผู้ปกครองและผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนหรือ School Isolation จัดให้มี Safety Zone ในโรงเรียนมีการติดตามประเมินผลโดยมีทีมตรวจจากกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงมีการรายงานผลผ่าน MOE COVID และไทย Stop COVID Plus ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะพิจารณาความพร้อมของสถานศึกษาสำหรับการเปิดภาคเรียนตามบริบทที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามขณะนี้มีครูได้รับวัคซีนแล้วกว่า70%โดยแผนการจัดสรรวัคซีนในเดือนตุลาคมนี้จะให้สถานศึกษาส่งรายชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ยังไม่ได้รับวัคซีนมาด้วยเพื่อเร่งจัดสรรวัคซีนให้กับกลุ่มครูนพรุต ก่ำทองรายงาน